นี่เฮาบ่เคยไปจักเที่ยเด้
อันนี้เห็ดดินขาว เห็ดดินขาว ไปเก็บเห็ดพี่น้องเมืองน้ำทางน้ำไหล ทางน้ำไหลย่างไปทำทางน้ำไหลกัน มื้อนี้มาเก็บเห็ดพี่น้องเห็ดออกได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลายหลายพะนะ เห็ดปวกเห็ดไข่ ทีมงานมื้อนี้ก็เดินทางไกลอยู่พี่น้อง
แล้วเราไม่ใช่น้อม
มาหลายคน ย่างไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ฮอตมากับบ่ทันใด
ไปก็บ่เห็น
พ่อปันใด เดี๋ยวขอเวลาจักหน่อยพี่น้องขอเวลาย่างแป๊บหนึ่ง เบิ่งว่าเด็แต่ว่าได้ยินข่าวว่าหลายคักหลายแน่ละ อันนี้ปลาเพกเลยพี่น้องปลาเพก ปลาเพกนี่มันก็สิมีเห็ดอัน อ่าเห็ดไข่ เห็ดปวก หาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยตาบดี ตาบดี นี่เห็ดอีหยังมาเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยังน้อมนี่แม่เห็ดอีหยังฮะ กินได้บ่นี่
เห็ดดินขาว
เห็ดดินขาวส่วนมากไมแต่เห็ดดินขาวเนาะ เห็ดดินขาวเป็นพี่น้อง ฝนตก ดอกอยากลอยๆจักหน่อย
ถือคน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเห็ดไข่พะนะพี่น้อง
นี่ละไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ อย่าฝ่าวเด้อ พอเห็ดไข่เบิ่งบรรยากาศก็ดีปาด
มันเฒ่าจริงละ
มันเถ่าบานนี้เอาดอกไม้ก็มี
ดอกน้อยมัน
อืมเอาแม่เอาแม่ทำแม่น้อม จึ๊บ
ไปหาเฮามันเกิดเดินนี่เด้เกิดไปเบิดได้เดินนี่
โอ้ นี่พี่น้องมองไงแต่เสียดายเนาะมันเถ่าละ
มันเฒ่า เฮ็ดเพีย
มันเถ่า อันนี้เป็นเห็ดไข่ คันว่าตาบ่ดีคันย่ามคนเห็นบ่เพิ่นเห็นน้ำอยู่เด้อล่ะพี่น้อง <laughs> คันย่ามเขาทวง ก็เห็นอยู่โอ้ยหมอดคืองามคักแต่ละ มึงหมอดนี่ล่ะพี่น้อง
เกิดเบิดได้เดินนี่
งามงามอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นโขดหิน เทิงภูเขาเนาะ ไปหาเบิ่งพี่น้อง เกิดอยู่ ดอกเถาแน่ ก็มี มีออกทุกเห็ดละแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะมาหาจังสิ งามงามพี่น้องบรรยากาศ นี่ ป่าใหม่ มาสูดโอโซน อากาศดีดี หายใจสะดวกสบายพี่น้องอันนี้เห็ดอีหยังนี่ นี่ตาดีอยู่เด้พ่อแต่เห็ดอันดิน นี่พ่อแต่เห็ดดินพี่น้อง อืมห้องกระตาไว้ เห็ดดินมันอยากแตกเห็ดดินขาว ว่าเดี๋ยวพ่อเห็ดไข่เห็ดเคยน้ำโมอยู่ ไปหาไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ด แต่ว่าก็หาเห็ดบ่ทันพอดอก ส่วนมากสิเป็นเห็ดเตเบีย บรรยากาศดีดีพี่น้อง สิออกอยู่จังได เห็ดสิอยู่หม่องจังใดน้อ ทุ่งห้อยก้นกิ๊บโปมก็มีเด้พี่น้อง เป็นห้อยตอยเห็ดเลนนี่ เห็ดดินขาว ไปหาไป เป็นทางลงตัวนี้พี่น้อง ขึ้นมาแล้วเราก็ลงไป โอ้เห็ดนี่อย่างพี่น้องมองนี่เห็ดดินขาวละ เขาบ่เอาบ่ เห็ดดินขาวพี่น้อง เขาเจ้าบ่เอาแต่ว่าเราก็เอาสักก่อน เอาใส่กระตาไว้สักก่อนพี่น้องมันก็แซ่บไปได้ละไปแกง แกงร่วม แกงเห็ดรวม ไป หาหมู ไปไกลหมูบ่ได้ย่านหลงปาดพี่น้อง ปาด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  เห็ดแดงนี่ ปาดมาดอกไงแต่พี่น้องนี่ ล่ะ เห็ดปาดปาดดอกบักงามได้บ่ไงล่ะ ดอกบักงามได้พี่น้องนี่ เห็ดนี่ ดอกงามพี่น้อง นี่เห็ดปวกพี่น้อง
เห็ดปวกเด้อจ้าผู้ใดอยากเก็บมาเด้อ
พวงอย่าเฝ้าเก็บเด้อพวง
ได้มัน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 ได้แล้วนี่หลี
นี่
พ่อสี่ห้าดอก
นี่พี่น้อง มันว่ายเลี้ยวปะนะ นี่ทีมงานเฮาพี่น้องนี่
พ่อเฮ็ดกว่าเขาจะว่าบ่ไป
เขามาได้ประมาณหานาทีเบิงไอ้ตุนกัน
นั่นแหละจ้า
ใส่ ปลาตุนได้เห็ดไข่ไหมใส่หัน
นี่แหละจ้า
โอ้ตาย แนวบ่เบิงผู้ใดเนาะ
นี่ยายหลีเอานี่ดอกนึงนี่งามนี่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 
ใส่ละ เออ
นี่จ้า แบบอร่อย
เนี่ยตาเจ้าของบ่ดีเนาะ ใส่ โอ้ยไอ้ตุนพ่อแต่เห็ดพี่น้องเอ้ยปาดโทปะโทปะโทพี่น้องเห็ดไข่เห็ดไข่
ดอกเทาจ้าดอกเทา
เห็ดไข่ดอกเถาแต่ว่ายังแข็งแข็งใส่ได้อยู่พี่น้องใส่ได้อยู่ อืม เห็ดไข่ เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิง นี่ถูกเห็ดต้นเนาะเห็ดร่วมเนาะ
จ้า
เห็ดเพิงอันนี้เห็ดเพิงอย่างตุน
เห็ดเผิงใบตอง
เห็ดเพิงใบตอง
จ้าแกงอร่อยมากจ้า
พี่น้อง
จ้า
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก
เออใกล้สิพ่อก็ยังว่ามันก็มีแล้วเฮาก็ต้องพ่อว่า
เห็ดปวกโอ้ดอกตูม
มันบานแล้วอืม
นี่นี่ละละหน่อยละนี่
อืม
สิบ่ได้เทเฮ็ดขอน
นี่
นั่นล่ะ
ขาวถิ่มซะบ่
พี่น้องละ
บอได้เท่ได้เธออีหยัง
นี่
มันอันนี้
โอ้ยมันคือหน่อยแท้
นี่
เออกับหมูมันอยู่นี่ละโอ้ยมันจิล่มตายแล้วนี่
บ่หน่อย นี่นี่นี่เออ โอ้ยแต่อ่อนซ่อนใส่มาเบิ่งจักดอกนะกัน
มันหยัง นี่แล้วล่ะ
เอา
เบิ่งแน่ละเบิ่งแน่ละ
เออ มันมาได้กิน
จิ้มแน่นี่เร็วๆเร็ว
พี่น้องละดอกไง
เดี๋ยว
สิจิ้มให้อย่าจิ้ม
โอ
เอาจิ้ม้บ่ได้
ยพี่น้องละ
ว่ามันเพื่อนโอ้
แต่อ่อนซ่อน ดอกงาม
ดอกจูมงามโอ้ยมันดำเฮาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
อยู่เป็นแปลนนี่ได้เลยนี่
อืม
เออเห็น
คันบ่เห็นดอกอันนี้บ่เห็นเด้เนาะ
โอ้
คันบ่เห็นดอกบาน
ยุ่งได้บ่
กบอ่ะหน่อย
ให้ ฮะเพื่อน
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยดอกงามกับดอกนี้มันเป็นอย่างนี้
เล่นเลยสิ โอ้ยอีนี่คือดังแท้
อ่ะหน่อยมันใส่ได้อยู่เด้
มีแต่อัน
อืม ใส่ได้อยู่
มีแต่หัวมัน
เอาอยู่ไสเอาเอาอยู่บ่องเป็นแฟนก็มี
อืม มองเป็นแปลนนี่พี่น้อง
ยายเพิ่งเททีม
ไป
พ่อพ่อเฮ็ดบวกเท่เฮ็ดไข่ทิม
ไปมันต้องมีอยู่แถวนี้แหละ อย่าฝ้าวเทเห็ดไข่ถิ่มเด้อเห็ดปวกหลายครับพี่น้อง
เครื่องตาเหรอเนี่ยพุ่น
อืม มามา
เดี๋ยวตุน
ข้าวเดียว
หาเบาเนาะเจ
โอ้มันเกิดน้ำปลาเผ็กตัวนี้
อยู่ไสละโมใหญ่ๆบัดนี้
อืม อืม อย่าไปเร็วเด้อมันดำมันมันเบิงยากเด้
มันบ่ทันขาว
อืมบ้านขาวบ้านในบ้าน มันต้องกลมจักหน่อยเด้พี่น้อง อืม
มันก็อยู่ไกลกันได้หน่อยแต่เก่า
มันต้องกลม มันต้องอยู่แถวนี้ล่ะ
แม่น
โอ้ยพี่น้อง พิษตั้งแต่ว่า หกเอานี่น้อไม่ นออีหยังนี่
นอเพก
โอ้ยใส่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
พูดพูดไอ้พวกว่าเราไปไปเลยเร็วๆ
ตุนอย่าเฝ้าพ่วงอย่าเฝ้าพ่วง โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาละบ่
จ้ะ
เปิดหน่อยแท้
เอ้ยดอกงามกับพี่น้องมึงเนี่ย
คุณ
มึงเนี่ยขาเงาๆจะเอาเอาน้องมาเป็นน้อง น้อมเอาแม่
ไปพุ่นไปหาเอาพี่หลีไปหามึงไงหลีไปหาเอาพุ่น
เอา เออเอาเอาเอา เอาเลย พี่น้องพี่น้องปลาแตกปลาแตก
โว้ยมึงตาอายุหัน ไงหลี
ตุน ใส่
โอ้
โอ้ยน้อมเอา
ย
เอาน้อมเอา
โอ้ยมันดึงยากแม่มึงเถอะ
บางไงพี่น้อง
เสือละนัทพร
มันกระดอกงามไปแล้วเนาะน้อมเนาะแม่เนี่ย
นี่ละจ้าบอกอยู่เพี้ยนแต่แม่นัทพร
เฮ้ยล่ะ พี่น้องเห็ด
นี่เห็นบ่ อยู่ใส่
มันบ่ท่านเด่นใหญ่ โอ้ยสูข่อยลม เปล่าน้ำเห็ดหลายพี่น้องลมอืมเอาแม่
แล้วบางแน่ไงหลีนี่
โอ้ข่อยก็บ่เห็นจักดอก
เอาแม่น้อม
มันบ่ทันพ้นได้ตุน
อืม
บ้า
มันกำลังผลหาดีๆจะเฝ้าไปใส่เด้อบัน อ่ะขอเวลาหาจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเฝ้าหลายจนลมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหาบาท
ต้องมีหมูใหญ่ละ
เห็ดปวกเห็ดปวกใหญ่พี่น้องเจออีกแล้ว
ซุ่มกำลัง
นี่
เอายายหลีทายแล้วเหรอบ่
นี่กำลังทาย
แม่ยายหลี เฮ็ดตำใบเจ้าของเลยทายอยู่
เห็ดดอก อืมดอกงามงามพี่น้องเลยเห็ดใหญ่ๆแบบดอกใหญ่แม่นวล
เฮ็ดปวกไง
แมน
แบบดอก
เออมันบ่มีหมูดอกอืม
เราแยกวงแล้ว
นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ เบิ่งพี่น้อง อิทธิพลจากพายุโนรู เบิ่งเนี่ยต้นไม้หัก ต้นไม้ป่าเห็ดหัก พอแล้วกันนะพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว ใส่ โอ้เห็ดปวกใหญ่ นี่พี่น้อง เออดอกใหญ่นี่ดอกสีไข่อยู่เนาะ
นี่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  นี่โอ้สามดอก
เออเออ โอ้ปลานี่มันออกเห็ดปวกแบบนี้พี่น้องมันบ่ได้ออกเห็ดแบบ
จ้าบ่ได้ว่าเป็นยุ่มดิ
อืมบ่ได้ออกเป็นอืม ออกเป็น ดอก อืม นี่เป็นปลาปลาแบบเตี้ยๆ เกิดที่น้ำ กอหญ้า น่ะปลา คันได้แบบนี้ไปเรื่อยๆก็หลายอยู่ได้พี่น้อง พอได้อยู่ดอก อุ้ยดอกไม้ป่าพี่น้อง เนี่ย ดอกไม้ป่าคืองามคักแท้ ดอกสวยๆ ต้นไม้ลม บรรยากาศดีดี มาสูดโอโซนพี่น้องเอ้ย ไป หาไปเรื่อยๆ ทีมงาน ทีมงานห่อเขามากินน้ำพี่น้องมือนี่ กาวา กาวาสีให้ได้ เต็มกระตาพันนะ จังสีเมื่อ เอาให้พ่อเลย นี่พี่น้อง ตีนผู้อันนี้เป็นตีนผู้ เป็นที่ สาธารณะ ค้นหาหาอยู่หากินได้พี่น้อง
ยายโนบ่ได้กินจักปลา
หาอยู่หากินได้ เบิ่งน้ำไหลตาดตาดอยู่ บ่ได้เบิ่งหอดเวลาบ่หูจักหอดเมื่อยพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ได้หมองละดอกสองดอก
ห้วยเฮ็ดไข่ดอกใหญ่ๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งซื้อบ่เอาบัดยายโนมาหยิบปับโลด
เป็นหยังคือบ่เอาว่ามันบ่มันเห็ด
บ่ปลาห่มพันกาดย่านเบียร์ยายโนเอาเบิด
อ่า
ยั่งเท่าเดี๋ยวนี้ยายโน
เขา บ่เป็นหยังตี มันต้นยังไงต้นพันธุ์ศาสตร์
นี่ นี่ดี
ใส่
นี่นี่
อ่าใส่พวง
นี่
ต้นพันธุ์ศาสตร์กันเฮ็ดออกใต้ต้นนี่ห้ามกินปะนะพี่น้อง
แต่ว่าเห็ดออกอยู่ห่มมันมันสิเบียร์บานยายโนว่า
นี่บ่นี่บ่พวง
แมน แมนจ้า
นี่
ยายโนว่าบ่เบียร์เฮาเฮ็ดสุด
ต้นพันธุ์ศาสตร์พะนะพี่น้อง คันเฮ็ดออกใต้ต้นพันธุ์ศาสตร์นี่
อุ้ยเห็ดแดงดอกนี้มางาม
อัน บ่บ่
อยู่เป็นแสนยายหลีละ
บ่เก็บพะนะใส่กันนะ ป้าจะมาโชว์ความสวยความงามเถอะ
อยู่กลางเวที
ปะโทปะโทบางเนี่ยกลางเวทีพี่น้องเฮ็ดแดง
กลางเดิน ผู้เดียวเลย
นี่ เฮ้ยงามคัก นี่
เอาประดับ
บางเฮ็ดปวกกัน บางเนี่ยพี่น้อง ยางมาสักพักหนึ่งหลายคักหลายเนี่ยเฮ็ด ห้อง ว่ามันมีดอกเห็ดอยู่บ่พวงไตต้นพันธุ์ศาสตร์แต่ว่าก็บ่กล้าเก็บเนาะ เฮาบ่ประมาทนี่ก็แม่นแม่นบ่พวงนี่แม่นบ่นี่
จ้า
นี่ใบมันจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง
ยายหลีจะไปจับมัน
ฮะ จับบ่ได้ปะนะเป็น
ถ้าพ่อเฮ็ดยายหลีก็เงยหน้าเอา
ตี นี่มันเป็นอันนี้เป็นสั้น
คุณยายหลี
เป็นตะมืนแต่แท้ได้พี่น้องนี่ ล่มไปรอบนึงแล้วเที่ยวนี้ต้องระมัดระวังจักหน่อยพี่น้อง นี่ เดี๋ยว เบิ่งกันเด้อ
มันจะเกิดได้ไหม
ฮะ
เกิดแต่พร้อมแล้วล่ะ
ปาดโทษพี่น้อง ว้ายคืองามคักเจ้โอ้ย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  มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ไม่เกิดอีกบ่พี่นี้
เดี๋ยว
เฮ้ย
อ้าวนวลเด็กของเจ้าเสียหายละบัด
เดี๋ยวได้เคลียร์นี่ออกเนี่ยมันบัง
จ้ะ เห็ดไข่พี่น้องนั่งจกโกอยู่ แบบแข็งแบบงามพอ
เดี๋ยวบ่ถือคน
แบบ ฝนตกใส่กับบ่เป็นอย่างพี่น้อง เห็ดไข่นี่ดอกนึง ดอกสวย
เดี๋ยวจะพายายหลีไปฟังทางคุณด้วยเฮ็ดไข่
ย่างไปมันก็ได้อยู่ได้พี่น้อง แกะออกก่อน ไข่พี่น้องเห็ดไข่ นี่ ไข่ดอกนี่เองนี่ ตายพี่น้องตาย นี่ เห็ดไข่เห็ดไข่นี่ดอกนี่ อันนี้ดอกตูมดอกสวยพร้อมว้ายมางามแต่พี่น้อง นี่ เห็ดดินเห็ดแดงพี่น้องนี่ ดินเห็ดแดง อันนี้อันนี้ดอกนี่มันเน่าแล้ว พ่วง
เบิ่งในกระตาหนูดู
ปาดไอ้พ่วงเดี๋ยวเตรียมกระตาแล้วนวลมาทำไมนวล โอ้ตายตายตาย
อ้าวนี่เลยเนี่ยนี่มันกำลังจุ่มจุ่มอยู่
เออ มันดอกตูมพี่น้อง
แต่ที่มันยายดีมากอยู่นี่ยายดีอันเดียวทายเฮ็ดให้อยู่
บัว บอกบอกคือว่ามันสีลายไปนั่นนะนวล
ยายตุนอยู่
เกิดน้ำจังไดตุน
ยายดีมาแต่แม่
เห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดละโงก นี่ เห็ดละโงกขาว สองดอก จ้า พ่อเห็ดละโงกขาว
เออที่ถอดเสื้อผ้า
บรรยากาศป่าเห็ดพี่น้องนี่น้ำพืชใสไปล้างมือก่อน นี่
ไม่หน่อยเดี๋ยวยังเบิ่งพุ่มไม่ดี
ป่าเห็ดจะมันงามครับพี่น้อง
เราไม่รู้เรา
ป่าเห็ด
ขึ้นมองได้แปลนขึ้นเลย
ไหลลงไปทางคุณ ไป
โอ้แถวบ้านมันบังเป็นอย่างนี้แถวก็สารตาขาย
ย่างต้องระมัดระวังพี่น้อง
มาเทียบมีนวดที่สองไง
เห็ดก็ได้หลายแล้วล่ะหามาพักหนึ่งแล้ว ได้เห็ดปวกเห็ดไข่ เห็ดดินขาว เห็ดนาแล อ่อนซ่อนเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย หมูเป็นทางสายลาย บ่ได้ทายซ้ำคะย่านย่านเก็บบ่ท่านหมู บ่ได้ทายถ้ำซ้ำพี่น้องแต่ว่าก็อยู่ในกระตา ผู้เก็บเก่งๆก็ได้เต็มกระตาพุ่นเด้
ยอดใจเลย
บ่จักที่
ต้องไป ข้างไปอย่างก็โค้ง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 แล้วก็โค้งมานี่
ใส่กันนะเพิ่นได้บ่พ่วง
บ่ก็มา
บ่เพิ่นฮอกก็มา
มามาพูดหลับไปทั้งพุ่นเด้อ
ขนาดคู่
พุ่นทั้งพุ่นเด้อหลายหลาย
คู่บอกกับลาวเลี้ยงเห็ดก็ยังได้หลายคิดเบิ่ง
นี่พากันลงมานี่ว่าหั่น
อืม
โลด
แล้วบอกไปมองหันมองนี่คนหูยังเฮ็ดทางอยู่
ว้าทีละงวงไง
นั่นแหละ
พวกนี้แห้งไปเศร้าไปเดา
พวกเจ้าไปใส่
วันน่ะไปพุ่นแม่นบ่
นี่ลงมาจาก
หลาย ตาบ่เป็นไดดอกผู้เฒ่า
โอ้โห
ตามภาษาหมู่เจ้าหนุ่มๆ
โอ้มาแต่เช้าพุ่นบ่ยาย บ่เศร้าได้จ้ากินข้าวง่ายแล้วสวยๆ
บ่ ไปหมู่เจ้าตาดีๆหมู่เจ้าได้หลายโพดเพิ่นเฮาตามาพี่น้อง เอา บ่เป็นหยังมันเกิดไหม ดอกตุ้มๆอยู่ก็หลายอยู่ จ้า ข้าเจ้าเฮาตามาพี่น้องแต่ว่าพวกนี้อวยกลับแล้ว คันอยู่แถวนี้ก็สิเป็นเห็ดอันเห็ดไข่ เห็ดขาว นี่ทีมงานเฮา เดี๋ยวนี้ทีมงานกันหลงกัน จักไปทางใดเนี่ยพี่น้อง หาเห็ดจนหลงกัน
อย่าได้อย่าได้บอกที่บ้านมาครับ
แม่น เป็นจังไดบุ พุ่นละสิออกไปหารถพุ่นละพี่น้อง อันฟ้าวหลาย เก็บเห็ดเอิ้นกันพ่อเห็ดปวกหมูหนึ่งฟ้าวหลาย แลนไปล่มพี่น้องเอ้ยยายหลีก็ได้ ฟ้าวหลายแลน แลนแล้วก็ล่ม แล้วยาหมองมาท่าดีแต่ว่า ทีมงานก็มียา มานำพกยามานำ นาแข้งนี่แล้วล่ะนาแข้งพาด ขอนใหม่ แต่ว่าลูกเฉยได้ลูกไปต่อได้ ลูกไปต่อพี่น้อง เพราะว่าฝ้าวน้ำเห็ดเด้ ปลานี่ก็จักเขี้ยจักยัง เขี้ยใหม่เขี้ยไหล
ดินขาวไปเดียวแล้วก็จอดร้านร้านมาเบิ่งนี่ดีมาเบิ่งตะกอนเห็ดดินขาวจ้า
เห็ดดินขาวป้าเบิ่งพี่น้องแต่ว่าหางดอกน้อยๆ
ละ ยายนวลมาเอา
เอาคือการบอกเพิ่นเอาเลย
โอ้ยมันหลาย
หลายหลายมามา
เจ้พ่อเฮ็ดปวดมันมีตาใส่อีก
<laughs> บ่อยากเอาเราได้บานพี่น้อง
เบิ่งนี่แล้ว
มันหลายหลายแล้วเนี่ยมามามาเก็บเอา
งาม
เอา เอาน้ำกันเจ้า เอา เจ้าเห็นยัง เก็บก่อนพี่น้อง
สันฟ้าฟ้าอัน
บ่ประมาทดอกเสียวให้มันเต็มตาเห็นยังก็เสียว จ้ะนี่ เห็นดินขาว เอาเบิดพอเห็นยังก็เอาเบิดละพี่น้อง บางคนก็เจ้าก็เลือกเอา เต็มพื้นดินอยู่พี่น้อง หลาย เขาเจ้าบ่เอา
ช่วงไหนเฮาค่อยตามไปเอา
นี่ เลือกเอาดอกง่ายๆเอาดอกน้อยเขาอย่าเอา อืม ดอกแข็งๆเอา หลาย ไป ไปเรื่อยๆพี่น้อง ธรรมชาติก็งามป่าอุดมสมบูรณ์ เป็น เป็นพลานหิน นี่พี่น้องงามงาม ย่างชมธรรมชาติน้ำบ่หูจักหิวเข่าเลย ไปเรื่อยๆบ่เมื่อยเลย ไปหาเก็บทางปุ่นเฮา เบิ่งพลาน
อีหลี มาเบิ่งน้ำตกเจ็ดสาวหน่อย
หืม ใส่
อย่าทิ้งกล้องเด้อมาเบิ่งสักก่อน
ตั้ง ตั้งบ้านน้ำตกเก็ดสาวหน่อยเลย <laughs> มันงามมึงเนี่ยพี่น้องงามงาม
โอ้ได้ขึ้นไปยัง
พลานหิน ฮะ
ได้ขึ้นไปได้ยัง
โอ้มันเป็นสั้นๆบอกพ่วงอืม มันเป็นสั้นๆน้ำใสสะอาดดีพี่น้อง น้ำเสาะหินพลานหิน คักเนาะ
โอ้โอ้มางามค่ะ
คักคักพี่น้องคักจะมันงามมึงเนี่ย บ้านเฮาบ่มีเนาะ
ลาลา
ฮะ
อันได้กินข้าวแถวนี้ที่บ่อึดน้ำล้างมือ
แมน เฮาล้างมือไว้เลยเป็นหยัง พอกินข้าวไปเฮา
พอแล้ว
เนาะ
ไปกินข้าวก่อนแล้วจังกินข้าวแล้วจังขวมไปฟัง
เออเอานี่รถอยู่ใกล้นี่
แมน
อันนี้เงาเล็ก
โอ้ย
เอา
เฮาบ่ได้โพซื้อรถดอกเบิ่งช่วงเพราะเฮาต้องย่าง
บ่ เอาล้างมือได้
ล้างมือกันนะเฮาเนาะนี่ นี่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 ล่ะ
มางามเลย
ล้างมือพี่น้องล้างมือล้างมือกินข้าวกัน ห่อข้าวมามือนี่ห่อข้าวเหนียว กับข้าวปลาแดกบอง เนี่ยกินหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันกินข้าวแล้วจังสิลงไปอีกปานทางพูนทางตรงข้ามพุ่นพี่น้อง ไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใกล้เต็มกับตาแล้ว เดี๋ยวสิ เอาให้เบิ่งพุ่นละค่ะช่วง เลาะสิเมื่อพุ่นละว่าสิได้หลายปานใดเฮ็ดไข่ไงพี่น้องเฮ็ดไข่ไง
ร้องไปยังที่ยายนวลร้องมาทั้งที่
นี่ มึงปาดดอกนี่แม่
มาพี่อย่าไปพุ่นเป็นโขดหิน
นี่ล่ะ
มางามค่ะ
ปาดโต ดอกเดียวนี้
คนบ่มาตัว
พอปนเลยพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยดอกไง ดอกไงนี่ ใส่เลย เห็นบ่ จุ่มเดียวเด่นพี่น้องมึงเนี่ย ปาดงามกะเท โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกนี่ ว้าย ออกมาแล้วพี่น้องผลงาน ผลงาน นี่ให้งามค่ะ ปาดก็จะ ได้บ่นอ
เฮ็ดปวกบ่
ได้เฮ็ดปวกหรือได้เฮ็ดหยัง ถามเขาเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์มา เขาเจ้าเมื่อแล้วพี่น้อง นี่ออกมาแล้วออกจากมาจากป่านี่ละ เอาละมือนี่เมื่อแล้วพี่น้อง โอ้ยเมื่อยคักเมื่อยเนี่ย